โอเคค่ะ ก็สำหรับ Makeup นะคะ ค่ะคอนซีลเลอร์ที่แบบใช้แล้วชอบมากแบบปกปิดทุกสิ่งอย่างได้ทุกสีผิวได้ทุกคนที่ลูกค้าที่ไปแต่งมากบเรียบมิดรอยกระรอยสิวรอยแดงใต้ตาคล้ำหมีแพนด้าร้อยล้านตัวอะไรแค่ไหนเอาอยู่หมดเลยนะคะ ก็คือนี่ค่ะ คอนซีลเลอร์ของ Make Up Store นะคะ Cover All Mix นี่สีเขาก็จะมีสามสีนะคะ ก็จะเป็นสีออกส้ม สีเหลืองแล้วก็สีเนื้อนะคะ สีอันเนี้ยเอาไว้ปิดใต้ตาได้ดีมากๆ ส่วนสองสีนี้นะคะ ก็ใช้เอ่อเป็นพวกปิดรอยแดงรอยดำจากสิวรอยกระอะไรพวกนี้นะคะ มีสี light กับเฮ้ยผิดอัน <laughs> นี่ค่ะ มีสี light นะคะ กับสีเป็นสี dark นะคะนี้ สี dark ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เอาไว้สำหรับคนที่แบบมีผิวเข้มอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ได้ แต่ถ้าใครที่แบบผิวก้ำกึ่งก็ต้องซื้อสองอัน <laughs> มาผสมกันนะคะ อันนี้ดีมากชอบมากเลย แต่ว่าถ้าคนไม่ชินอะไรเงี้ยอาจจะคิดว่ามันหนาหรือว่าเป็นคราบเกลี่ยยากอะไรเงี้ยค่ะ ก็แนะนำว่าให้ใช้แปรงนะคะ ลงบางๆพอแล้วก็เอาฟองน้ำตบๆๆๆเอานะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าการที่แบบปาดไปปืดๆแล้วมันอาจจะเป็นก้อนหรือเป็นคราบได้ง่ายเหมือนกันตัวนี้ แต่แบบมันปิดดีอะก็เลยชอบนะคะ ส่วนต่อมานะคะเรามาที่คิ้วกันบ้างเนาะก็ตอนนี้นะคะที่ใช้แล้วชอบก็คืออันนี้ค่ะ ของ k-palette นะคะ เป็น liquid สำหรับเขียนคิ้วเนาะ อันนี้ lasting two way eyebrow นะคะ ก็ข้างหนึ่งมันจะเป็น liquid เป็นหัวปากกาอย่างนี้เหมือนอายไลเนอร์เลย เป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งมันจะเป็นฝุ่น เนี่ยวันนี้ที่เขียนก็ใช้อันนี้ค่ะ ข้างนี้จะเป็นฝุ่น ดีมาก จะให้ดู เนี่ย สีเขาก็แบบ เฮ้ย ไม่ได้เข้มแบบเป็นอายไลเนอร์นะ มันจะมีความโปร่งของสีอยู่อะค่ะ สีเขายังมีความโปร่งอยู่เวลา เวลาที่แบบเออเราไล้คิ้วอะไรอย่างเงี้ย หางคิ้วอย่างเงี้ย มันก็สามารถสร้างเส้นขนคิ้วได้นะคะ เออเพราะว่าคิ้วข้างเนี้ยอีฟอะหัวคิ้วมันแหว่ง เวลาเอาดินสอเขียนลงไปมันจะแบบมันจะเป็นปื้นแล้วมันจะหนามากเลย มันจะดูไม่โอเคอะแต่ว่าอันนี้แบบค่อยๆแบบสะกิดเติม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 ปุ๊บอะมันเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ ก็ใช้เขียนหางคิ้วแล้วก็เอาสีฝุ่นมาเขียนหัวคิ้วทับลงไปนะคะ ต่อมานะคะอายไลเนอร์ที่ใช้แล้วชอบตอนนี้นะคะ คือของ mistine maxi black อันนี้แบบมันดีแล้วก็ทนแล้วก็ดำสนิทแห้งเร็วสุดๆมาก แต่ว่าเสียนิดนึงหัวมันแบบใหญ่เป็นหน่อยเนี่ยที่อยากได้ liner เล็กๆจะทำไม่ค่อยได้อะค่ะ อันนี้หัวมันค่อนข้างใหญ่ จะให้ดูความดำ ดูดิ ดำ ดำสนิทมากเลยอะ แล้วก็ที่สำคัญถูกมากเลย เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท หรือไม่ถึงร้อยประมาณเนี้ยค่ะ ดีมาก ต่อมานะคะ กาวติดขนตาปลอมที่โอเค อันนึงเลยแหละ แล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะ ก็คือกาวติดขนตาปลอมของ cosluxe นั่นเอง อันนี้ดีตั้งแต่แบบโหย อายไลเนอร์ก็ดี กาวติดขนตาก็ดี ดินสอเขียนคิ้วก็ดี อันนี้เนี่ย เนื้อกาวเขาจะเป็นใสๆอะค่ะ กาวเขาจะเป็นใสๆนะคะ ทาแล้วแบบ พอมันแห้งปุ๊บกาวก็จะแบบหายไปเลยอะไรเงี้ย จะไม่จะไม่ทิ้งคราบขาว อะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็กันน้ำกันเหงื่อ ถ้าติดแล้วไปโดนขนตาจริงอะไรเงี้ย ดึงก็ซีดเหมือนกันนะ เพราะว่าติดแน่นนะคะอันนี้ แต่ที่สำคัญถูกด้วยอ่ะ เท่าไหร่ สองร้อยกว่าบาทมั้ง คุ้มใช้ได้นาน ไม่เป็นคราบนะคะ ดีมากๆเลย สถานที่ซื้อเหมือนเดิม EVEANDBOY ไม่ก็ในเว็บ ใน Facebook ของ cosluxe นะคะ ส่วนตัวต่อมาอันนี้เป็นได้ทั้งแก้มและปากเลยนะคะ คือของ Cathy Doll Floral Lip Pigment มีทั้งหมด แปด สี แต่ว่าสีที่คิดว่าโอเคมากที่สุดก็คือสีเบอร์สองนะคะ สี Romantic Peony อันนี้มันดีมากเพิ่งค้นพบว่ามันใช้แบบเป็นครีมบลัชได้ด้วยอะ นอกจากจะใช้ทาปากแล้วมันเป็นครีมบลัชได้ นี่นะคะ สีของเขา ก็เกลี่ยเป็นครีมบลัช คือแบบใช้นิดเดียวมากๆอ่ะ เกลี่ยได้ทั่วเลย นี่คือเป็นคนที่ลองอะไรไม่ได้มีระเบียบเลยไง <laughs> ทับกันไปหมดนี่เนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบชมพูละเลื่อละเลื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยมากเวลามาทาแก้มนะ ทาปากก็จะได้รู้แบบหวานๆไปอีกแบบนึงเหมือนกันนะคะอันนี้แบบ love มาก ใช้ดี แล้วก็ถูกด้วย ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ สามารถซื้อได้ที่คามาช็อปทุกสาขาเลย ค่ะ ตัวต่อมานะคะที่ใช้แล้วชอบมากๆก็คืออันนี้ค่ะ เน่าไปนิดนึงขอโทษที Look Beauty Cheeky Trio นะคะ ตัวนี้เป็นมีทั้ง Shading Highlight แล้วก็เป็น Blush On นะคะ ที่ซื้อมาคือสี peach melba ใช้จนเยินหมดแล้ว แต่ว่ามันดีมาก ตัวเด็ดของเขาคือตัวไฮไลท์เลยนะ เออ แต่ว่าอันนี้เนี่ยอีว่ามันอาจจะออกแดงไปนิดนึงสำหรับผิวของคนเอเชียนะคะ เดี๋ยวจะมา swatch สีให้ดูเนาะ นี่นะคะ เป็นไฮไลท์ blush on แล้วก็ shading ถือว่าเลิศอยู่นะอันเนี้ย อันนี้ฝากเพื่อนซื้อมาจากอังกฤษไม่แพงคิดเป็นเงินไทยไม่เกินไม่เกินสี่ร้อยอ่ะสี่ห้าร้อยค่ะประมาณนี้แล้วก็คุ้มมากใช้ได้นานมากนะคะเพราะว่าสีเขาชัดจริงเวลาใช้ก็แตะนิดเดียวพอต่อมานะคะก็เป็น lipstick ที่ช่วงนี้ใช้บ่อยนะคะก็คือสีนี้ จะเป็นสีแบบ coral นิดๆนะคะเป็นส้มๆชมพูชมพู ซึ่งคิดว่าสาวๆหลายคนเนี่ยมี lipstick สีโทนโทนนี้ทุกคนนะคะ นี่ที่ชอบเป็นตัวนี้ อันนี้เป็นของ Make Up Store นะคะ สี Perry ซึ่งมันเป็นสีที่สวยมาก สามารถทาได้ทุกวันนี้ เป็นส้มๆหน่อยนะคะ เนื้อลิปรุ่นนี้ของ Make Up Store นะ มันก็จะไม่ได้ matte สนิทซะทีเดียวนะคะ เวลาทาเนี่ยมันก็ยังชุ่มชื้นอยู่ ลิปเนื้อ matte บางอย่างอีฟใช้ไม่ได้ เพราะว่าเป็นคนปากแห้งแล้วก็ลอกอะค่ะ เพราะว่าเออเวลาทาออกมาเนี่ยแทนที่มันจะสวยใช่ปะมันก็จะดูแบบ มันจะดูแบบหน้าแห้งๆอะแล้วก็จะดูไม่สดใส ดูไม่ไม่ชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออคิดว่าเนื้อลิปที่ใช้ควรจะต้องแบบ creamy สักนิดนึงสำหรับเรานะ เออ แล้วก็อันนี้ติดทนไหม ติดทนมากนะคะ แบบกินข้าวหรืออะไรเงี้ย เออแบบมันยังมี pigment สีติดอยู่เลยอะแต่ว่ามันก็จะจางลงไปบ้าง มันก็จะไม่ได้แบบโหอยู่เป๊ะอะไรอย่างงี้ตลอดนะคะ ก็เป็นธรรมดาของ lipstick เนาะ เออแต่ว่าที่ชอบคือเนื้อสีเขาสวย ทาแล้วไม่เป็นคราบนะคะ เนื้อแบบ creamy กำลังดี ไม่ไม่ creamy มากจนเยิ้ม แล้วก็ไม่ matte สนิทจนตกร่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Favorite ของ Eve ในช่วงนี้เนาะ หวังว่า review Favorite ในครั้งนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่เอามาใช้อยู่เนาะ ก็ยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง Eve ด้วยนะ ก็เพิ่งจะมาเล่น YouTube ได้ไม่นานเท่าไหร่ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะ ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ